Security ความปลอดภัยของระบบ แน่นอนว่าระบบ IIoT นะครับต้องมีการต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นต้องมีการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติม เพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นแหล่งที่มาของปัญหาทางด้าน Security แต่ประเด็นแรกไม่ว่าจะเป็นระบบดั้งเดิม หรือว่าเป็นระบบ Industrial IoT นะครับ ความปลอดภัยทางกายภาพก็ยังสำคัญแล้วก็ต้องทำทั้งคู่ อันนี้คือกรณีที่มีการต่อตรงผ่านเข้ากับฮาร์ดแวร์นะครับ ถ้าเกิดมีคนเอาแล็ปท็อปเข้ามาต่อเข้าไปกับระบบ LAN นะครับ ผ่านพอร์ต ก็สามารถที่จะแฮกระบบได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความปลอดภัยทางกายภาพเหมือนเดิมด้วยกันทั้งคู่นะครับ และความเสี่ยงขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ส่งค่าอย่างเดียว เช่นเซนเซอร์กับมิเตอร์นะครับ จะมีความเสี่ยงต่ำ แต่ในทางกลับกันที่มันมีความเสี่ยงสูงขึ้นก็พวกอุปกรณ์พวก Remote ไอ โอ แล้วก็ พี แอล ซี คือเป็นพวก Controller นั่นเอง ในระบบ Industrial IoT ที่ใช้ Cellular Gateway นะครับ จะมีการป้องกันถึงระดับหนึ่ง เพราะว่าตัว Cellular Gateway เนี่ยปกปิด ไอ พี address ของอุปกรณ์ที่อยู่ในไซต์งาน ทำให้แฮกเกอร์ไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงตัวอุปกรณ์ที่อยู่ใน Network ของไลน์ผลิตได้ และตัวโปรโตคอล เอ็ม คิว ที ที นะครับ เป็นโปรโตคอลที่มีความรักษาความปลอดภัยในตัว อันนี้เข้าถึงรายละเอียดนิดนึงก็คือตัว เอ็ม คิว ที ที เป็นโปรโตคอลที่เรียกว่าทำ Pub Sub นะครับ Publish คือส่ง แล้วก็ Subscribe คือรับนะครับ ตัว Topic เรื่องราว ไม่ใช่เป็นโปรโตคอลที่ถามตอบ เพราะฉะนั้นก็คือจะรับเรื่อง Topic อย่างเดียว หรือส่งเรื่อง Topic อย่างเดียวก็ได้นะครับ และและหรือ เพราะฉะนั้นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นตัวอย่างอุปกรณ์อย่างตัว Controller นะครับ เราสามารถเซตให้ส่งข้อความ เอ็ม คิว ที ที อย่างเดียว ไม่รับข้อความปลอดภัยในลักษณะหนึ่งว่าตัวอุปกรณ์นี้ไม่ได้เซตไว้ให้รับข้อความมา Control อะไร หรือในกรณีที่เราจำเป็นต้องเซตให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยรับข้อความนะครับ ก็รับจาก Topic นะครับ เรื่องราวอาทิเช่น รับ Topic ที่เกี่ยวกับอุณหภูมิอย่างเดียว ไม่ใช่รับทุก Topic มันก็จะมีความปลอดภัยของตัวมันเองอยู่ระดับหนึ่ง และสุดท้ายถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ Industrial IoT นะครับ ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตผ่าน Office Network นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายอยู่เพราะมีการเชื่อมต่อ โอ ที เข้ากับ ไอ ที โอ ที เรียกว่า Operational Technology นะครับ คือ Network ของ Line ผลิต ไอ ที เป็น Information Technology พูดถึง Network ของที่ใช้ใน Office หรือใช้ในระบบบัญชีหรือ อี อาร์ พี เราจำเป็นที่จะต้องมีตัว Firewall นะครับ คอยป้องกันระหว่าง สอง ระบบนี้ เพราะว่าอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ เช่นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ใน Network ของ Office เนี่ย เป็นแหล่งที่มาของพวก Ransomware แล้วก็ของไวรัส